เทคนิคลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานมีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะญาดาดูแลเบาหวานค่ะก็สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะวันนี้ญาดามีเทคนิคดูแลสุขภาพง่ายๆมาฝากกันนะคะมีอะไรกันบ้างค่ะตามญาดามาดูกันเลยค่ะ หนึ่งเลยค่ะพยายามงดของหวานนะคะพวกน้ำหวานขนมหรือว่าอาหารที่มีรสหวานนะคะแนะนำว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าค่ะถ้างดได้ก็งดนะคะเพราะว่าถ้าเราทานไปค่ะน้ำตาลของเราขึ้นสูงแน่นอนนะคะสองค่ะแนะนำให้ทานเป็นพวกผักใบเขียวนะคะให้จำอยู่เสมอว่าในจานของเราอะค่ะต่อมื้อค่ะแนะนำว่าให้มีผักใบเขียวอะค่ะอยู่ในจานอาหารของเราอะค่ะหนึ่งกำมือนะคะเพราะว่าการทานผักใบเขียวอะค่ะจะช่วยให้ดูดซึมค่ะค่าน้ำตาลสู่กระแสเลือดได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยลดในเรื่องของน้ำตาลได้ดีมากเลยนะคะสามค่ะก็คือเคี้ยวให้ละเอียดนะคะโดยคำแนะนำจากคุณหมอค่ะมีการแนะนำว่าการทานอาหารหนึ่งคำค่ะพยายามเคี้ยวค่ะให้ได้สิบห้าครั้งก่อนที่จะกลืนนะคะ สี่ค่ะก็คือการเดินหลังการทานมื้ออาหารนะคะเพราะว่าการเดินนะคะแนะนำว่าให้เดินประมาณสิบห้านาทีนะคะเพราะการเดินนะคะก็จะเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่จะทำให้ค่าน้ำตาลของเราลดได้เหมือนกันนะคะยังไงก็ลองเอาวิธีที่ญาดาแนะนำไปปรับใช้กันดูนะคะกินดีอยู่ดีกับญาดาดูแลเบาหวานก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วค่ะญาดาเองค่ะจะดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะด้วยสมุนไพรนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะค่ะตัวนี้ค่ะชื่อว่ากลูแคร์นะคะตัวกลูแคร์ตัวนี้ค่ะจะเป็นสมุนไพรสิบเอ็ดชนิดนะคะจะช่วยโดยตรงค่ะในการลดเบาหวานความดันไขมันนะคะอาการมือเท้าชาตาผ้ามัวปัสสาวะบ่อยนะคะนอนไม่หลับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะแล้วก็คนตั้งครรภ์ทานได้นะคะง่ายๆค่ะแค่วันละสองเม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะคะแค่นี้ค่ะเบาหวานความดันไขมันของคุณนะคะลดลงแน่นอนนะคะสำหรับใครค่ะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักหาญาดาได้ตามรายละเอียดข้างบนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า